ชัดเจน พลอย เฌอมาลย์ เปิดใจหลังโดนโยงนอกใจ พร้อมเผยนิสัยคลอดีน รู้เลยเป็นคนแบบไหน หลังจากที่เกิดกระแสดราม่าบนโลกโซเชียล เมื่อลิเดีย ศรัณรัชต์ได้ออกมาเปิดเผยสถานะของสาวนักแสดงดังอย่างพลอย เฌอมาลย์ ว่าได้ประกาศโสดอย่างเป็นทางการแล้ว และถ้าหากย้อนไทม์ไลน์นะครับ เส้นทางรักต่างวัยของพลอย เฌอมาลย์ ปิดฉากความสัมพันธ์ 2 ปี หลังจากที่จบความสัมพันธ์กับคลอดีน นักแสดงรุ่นน้องลูกครึ่งไทยอเมริกันที่อายุห่างกันเกือบ 20 ปี โดยทั้งคู่นะครับเริ่มปรากฏเป็นข่าวลือว่ากำลังคบหาดูใจกันตั้งแต่เมื่อช่วงวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2564 โดยหลังจากที่เป็นกระแสดราม่าได้สักพัก สาวคลอดีนก็ได้ออกมาเปิดใจในรายการยังไงไหนเล่า ผ่านช่องก้อยนัตตี้ดรีมเผยถึงเรื่องราวความรักที่หลายคนอยากรู้และอัปเดตชีวิต นอกจากนี้นะครับทางด้านสาวคลอดีนยังได้เปิดใจถึงมุมมองเรื่องความรัก ถึงสิ่งที่เจ้าตัวรับไม่ได้ที่สุดหากเกิดในความสัมพันธ์ว่า เรื่องที่รับไม่ได้ที่สุดในความสัมพันธ์ก็คือการนอกใจ ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปทำให้คำว่านอกใจมีการโยงไปถึงสาวพลอย เฌอมาลย์ที่ตอนนี้กำลัง in love อยู่กับโต้ง 2P โดยสาวพลอยก็ได้โพสต์ข้อความผ่านสตอรี่ระบุว่าได้เห็นและรับรู้แล้วรอฟังจากทางพี่พลอยเร็วๆนี้จะได้ออกมาพูดบ้าง จากกรณีก่อนหน้านี้กระแสดราม่าพลอย เฌอมาลย์และคลอดีน อทิตยาที่ก่อนหน้านี้ทางสาวคลอดีนได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องความรักและการนอกใจทำให้คนโยงว่าเป็นพลอย เฌอมาลย์โดยล่าสุดนะครับสาวพลอย เฌอมาลย์ได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนคบกันน้องเป็นคนขี้อาย มีโลกส่วนตัวสูงไม่ชอบออกสื่อ เวลาพลอยจะลงรูปบางทีก็ขอให้ลบ ซึ่งพลอยก็เข้าใจตอนเลิกกัน เรื่องคลอดีนออกรายการเห็นก็ช็อกเพราะน้องเป็นคนบอกว่าไม่อยากออกสื่อไม่อยากอยู่วงการบันเทิง โทรไปถามก้อยก้อยบอกว่าติดต่อไปนานแล้วน้องเขายังไม่พร้อม แล้ววันหนึ่งน้องก็โทรมาบอกว่าพร้อมแล้วที่จะออกมาพูดเลยขอออกรายการ มันเป็นกระแสว่าสิ่งที่เขาพูดมันหมายถึงเรา ส่วนที่พลอย เฌอมาลย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง IG ก็ไม่คิดว่าจะฟาดน้องแต่ก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้าง ส่วนด้านคลอดีนก็ให้เพื่อนออกมาขอโทษพลอย ถ้ามันทำให้พลอยเสียใจและทำให้พลอยโดนตีความว่าเป็นคนนอกใจ